มีเรื่องของวัยรุ่นหัวร้อนกว่า สิบ คนไปรุมทำร้ายลูกชายเจ้าของรีสอร์ทนะครับหลังจากไม่พอใจที่ถูกตักเตือนการเปิดเพลงเสียงดังครับไปดูกันคลิปเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกลางดึกเมื่อวัยรุ่นกว่า สิบ คนไปรุมทำร้ายลูกชายเจ้าของรีสอร์ทบนภูทับเบิกนี่แหละอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์เพราะว่าไม่พอใจที่ลูกเจ้าของรีสอร์ทมาเตือน ว่าเปิดเพลงเสียงดัง ทั้งที่เป็นช่วงเคอร์ฟิวโดยเห็นว่ามาเตือนหลายรอบนะครับเนื่องจากเสียงเพลงเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญกับนักท่องเที่ยวรายอื่นแต่ว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็ยังเปิดเพลงท้าทายอย่างต่อเนื่องแล้วก็บุกเข้าไปทำร้ายลูกชายเจ้าของรีสอร์ทนะครับถึงบ้านช่วงประมาณตีหนึ่งครับซึ่งทางเจ้าของบ้านก็เลยมาแจ้งตำรวจนะครับให้มาระงับเหตุ แต่ว่าปรากฏว่ากลับเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายขึ้นครับเมื่อวัยรุ่นกลุ่มนี้เข้าไปทำร้ายลูกชายเจ้าของรีสอร์ทอีกรอบหนึ่งด้วย
อืม
นะตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมานี่แหละ เรียกว่าต่อหน้าต่อตาให้เห็นเห็นกันจะจะไปเลยทีเดียวนะฮะจะได้เรียกว่าจับได้ซึ่งหน้าถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ความผิดซึ่งหน้า
<laughs> ถูกต้องก่อนหน้านี้เป็นแค่คลิปไง
<laughs> ค่ะ อา
อ่าอันนี้เห็นเต็มๆนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หล่มเก่าเนี่ยนะฮะแล้วก็ยังไม่พอก็ยังเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกนะฮะชุดจับกลุ่มนี้ด้วยซึ่งกว่าจะสงบลงใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงถึงควบคุมสถานการณ์ได้เจ้าของคลิปบอกว่าเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนก็คือลูกชายเจ้าของรีสอร์ทนั่นแหละก็คือคนที่สวมเสื้อสีเหลืองที่เห็นในคลิปนั่นนะฮะแล้วก็ตัวเจ้าของรีสอร์ทซึ่งก็เป็นผู้หญิงที่พยายามเข้าไปช่วยลูกชาย
โอ้โฮ อืม
ส่วนลูกชายอีกคนหนึ่งซึ่งสวมเสื้อสีชมพูเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยครับ
ค่ะ ล่าสุดก็มีการคุมตัววัยรุ่นทั้งหมดไปที่สถานีตำรวจสภ.หล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เพื่อสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยให้การอ้างว่าลูกชายเจ้าของรีสอร์ทโยนขวดเหล้าใส่รถก็เลยทำให้เกิดความเสียหายขึ้นก่อน ขณะที่ลูกชายเจ้าของรีสอร์ทยอมรับว่าทำจริง สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเตือนไปหลายรอบแล้ว ให้เบาเสียงเพลงอีกฝ่ายก็ไม่เบาก็เลยปาขวดเหล้าใส่รถของกลุ่มวัยรุ่นกลายเป็นว่าสร้างความไม่พอใจพากันขับรถจากจุดตั้งเต็นท์มากดดันให้รับผิดชอบถึงที่บ้าน ซึ่งก็อยู่ห่างนะคะจากที่เขาตั้งเต็นท์กันเนี่ยประมาณ ร้อยถึงร้อยยี่สิบ เมตร บอกให้จ่ายค่าเสียหายตกลงกันไม่ได้ค่ะ ก็เลยกลายเป็นเหตุนะคะ รุมทำร้ายกันเกิดขึ้นแบบนี้แหละค่ะ
ขณะที่ตำรวจนะครับก็บอกว่าจะมีการตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายเพื่อพิจารณาแจ้งข้อหาด้วยครับโดยวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยก็มาเช่ากางเต็นท์นะครับที่รีสอร์ทหลังดังกล่าวหลังจากที่มีการคลายล็อกให้เปิดการท่องเที่ยวได้ปรากฏว่าเปิดปุ๊บนี่ก็เป็นปัญหาเลยเห็นไหมล่าสุดก็มีรายงานว่าลูกชายเจ้าของรีสอร์ทก็ได้รับผิดชอบค่าความเสียหายนะครับที่ไปปาขวดเหล้าใส่รถกลุ่มวัยรุ่นเขาเป็นเงิน สองพันห้าร้อย บาทส่วนวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาใดๆนะครับ
อืม ทำร้ายเจ้าพนักงานเห็นเห็นกันเลยนะคะ ให้ให้ปรากฏเป็นภาพเลย
กำลังดูอยู่ว่าจะใส่ข้อหาอะไรไปได้บ้างนะ
นี่
อืม
ไม่ใช่ social distancing นะคะ
โอ้โหตะลุมบอนกันขนาดนี้ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะครับ
ตะลุมบอนกัน
ไปท่องเที่ยวกันก็เอื้อเฟื้อกัน
ค่ะ
แล้วก็ดูแลให้ความสนใจกับผู้ที่มาท่องเที่ยวคนอื่นๆด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่เปิดเพลงรำคาญเสียงดัง หรือว่าบอกกันกล่าวกันดีๆด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ หมดเวลานะคะสำหรับช่วงของรอบวันทันเหตุการณ์ในภาคเที่ยงนี้นะคะ
ครับ
ช่วงเย็นค่ะ ห้าโมงเย็นรอบวันทันเหตุการณ์กลับมาพบกับเราสองคนกันอีกครั้งนะคะ ดรรณชาติดิฉันรัติกรและทีมข่าว News One ช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ